สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของคู่ twinflame อีกฝ่ายเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ในช่วงแยกจาก หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่าในช่วงแยกจากนี้เขารู้สึกยังไง เขาคิดเหมือนกับที่เราคิดหรือเปล่า หรือว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ในช่วงที่แยกจากนะคะ ของความสัมพันธ์แบบ twinflame อีกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือว่าตัวเขานะคะ ก็จะต้องมีการเผชิญกับขบวนการเติบโตภายในที่ลึกซึ้งมากๆค่ะ ทั้งคู่นะคะก็จะถูกผลักให้เผชิญหน้ากับเงาด้านในค่ะ แล้วก็แผลในใจที่ยังไม่ได้เยียวยาสำหรับอีกฝ่ายในช่วงแยกจากนี้นะคะ เขาอาจจะมีลักษณะอารมณ์หรือสถานการณ์ประมาณประมาณนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาจะสับสนและก็หลีกเลี่ยงค่ะ เขาอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้รุนแรงเกินไป มันค่อนข้างที่ยากจะเข้าใจค่ะสำหรับเขา เขาจึงเลือกหลีกเลี่ยงหรือว่าใช้ชีวิตตามปกติแบบไม่สนใจค่ะ สองนะคะ เขาจะรู้สึกผูกพันนะคะ แต่ว่าก็จะมีความสับสน ลึกๆนะคะ เขาจะรู้ว่าคุณมีผลต่อจิตใจเขามากๆ แต่เขาก็อาจจะยังไม่พร้อมที่จะรับมือกับพลังงานที่คุณกระตุ้นในตัวเขาค่ะ ในจุดนี้นะคะ เป็นเรื่องปกติมากๆค่ะ จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายค่ะ ที่รู้สึกว่ายังไม่พร้อมกับแรงดึงดูดนี้ค่ะ ข้อที่สามนะคะ เจอแรงผลักให้เติบโตค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะดูเฉยเมยนะคะ หรือว่าเงียบหายไป แต่จริงๆภายในลึกๆของเขานะคะกำลังถูกผลักให้เผชิญกับบทเรียนชีวิตค่ะ เช่นนะคะ ความกลัว ความผูกพันในอดีต หรือว่าปมในครอบครัวค่ะ ทุกคนส่วนใหญ่อะค่ะ จะมีปมเป็นเรื่องปกติ แต่ twinflame นะคะ จะมีปมที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็แตกต่างกันไปค่ะ จะมีปมทุกคนเลยทุกคู่เลย เพื่อที่ให้เราเยียวยาแล้วก็เข้าใจบาดแผลที่เกิดขึ้นค่ะ สี่นะคะ เขาจะพยายามใช้ชีวิตปกติค่ะ แต่ว่าในลึกๆ ในใจลึกๆของเขานะคะ จะรู้สึกขาดอะไรบางอย่าง อาจจะมีช่วงที่เขาพยายามหาใครมาแทน หรือหันไปหาเรื่องภายนอกได้ค่ะ เช่น งาน ความบันเทิง หรือว่าอื่นๆนะคะ แต่ในใจลึกๆของเขานะคะ ก็เขาจะยังรู้สึกว่ามันไม่สามารถเติมเต็มเขาได้ ห้านะคะ เชื่อมต่อผ่านจิตวิญญาณแม้ห่างไกลค่ะ แม้ว่าจะไม่ได้ติดต่อกันนะคะ แต่บางคนก็สัมผัสได้ถึงความคิดถึง หรือว่าฝันถึงกันอยู่บ่อยๆค่ะ คู่ twinflame นะคะ เขาจะสามารถสื่อสารกันได้ทางจิตวิญญาณ แล้วก็ในบางคนนะคะ ก็ถ้าใครมาในแนวของความฝันก็จะฝันบ่อยแล้วก็ถี่มากๆค่ะ อันนี้ก็เป็นการสื่อสารทางจิตวิญญาณในรูปแบบหนึ่งค่ะ ในช่วงแยกจากนะคะ twinflame อีกฝ่ายเขาคิดถึงเราเหมือนที่เราคิดถึงเขาไหมนะคะสำหรับใครที่ยังมีคำถามนี้อยู่ในความรู้สึกนะคะ คำถามนี้ค่อนข้างที่จะสะท้อนความรู้สึกลึกๆมากเลยค่ะ เพราะความสัมพันธ์แบบ twinflame นะคะ ไม่ใช่แค่ระดับใจ แต่เป็นระดับจิตวิญญาณค่ะ ที่จะเชื่อมต่อถึงกันอย่างลึกซึ้ง แม้จะอยู่ห่างกัน หรือไกลแค่ไหนก็ตามค่ะ คำตอบนะคะคือใช่ค่ะ เขาคิดถึงคุณ แต่รูปแบบที่เขารู้สึกถึงคุณอาจไม่เหมือนกับวิธีที่คุณรู้สึกก็ได้ค่ะ ในช่วงแยกจากนะคะ คุณอาจรู้สึกโหยหาอย่างชัดเจนค่ะ คิดถึงเขาแทบทุกวัน ฝันถึงเขาหรือว่าสัมผัสพลังงานบางอย่างของเขาได้ ส่วนเขาก็อาจคิดถึงโดยไม่รู้ตัวค่ะ เช่นจู่ๆก็รู้สึกเศร้า ว่างเปล่า คิดถึงใครบางคนโดยไม่มีเหตุผล หรือเขาอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่อาจจะเตือนให้เขานึกถึงคุณค่ะ แต่เขาก็อาจจะไม่รู้ว่าความรู้สึกเหล่านี้นะคะ มาจากสายสัมพันธ์กับคุณ บางคนนะคะอาจจะฝืนใจไม่ยอมรับว่าคิดถึง เพราะไม่พร้อมทางอารมณ์อะค่ะ หรือว่าจิตวิญญาณ ก็เลยเลือกที่จะเงียบหลบหรือว่าพยายามตัดใจค่ะ แต่จริงๆแล้วลึกๆความรู้สึกนั้นยังอยู่ ยังไม่สามารถตัดได้ค่ะ อยู่ในจิตวิญญาณลึกๆ ถ้าคุณรู้สึกถึงเขาชัดเจนมากนะคะ บางทีเขาก็อาจรู้สึกถึงคุณในจิตใต้สำนึกเช่นกันค่ะ แค่เขายังไม่ตื่นรู้พอที่จะอธิบายมันได้ ในช่วงที่เขายังไม่ตื่นรู้นะคะ เขาจะหนีเงียบหาย ไม่สามารถเข้ามาในความสัมพันธ์หรือว่าจะอธิบายอะไรได้ทั้งนั้นนะคะ เราจะต้องปล่อยวางในจุดนี้ไปก่อน twinflame ในช่วงแยกจากนะคะ จะต้องทำยังไงบ้าง หลายๆคนอาจจะอยู่ในช่วงสับสนค่ะ ไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงบนเส้นทางนี้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ช่วงแยกจากกันของ twinflame นะคะ เป็นช่วงที่ค่อนข้างเจ็บปวดมากๆค่ะ แต่ก็มีจุดหมายในการพัฒนาตัวเองนะคะ พัฒนาจิตวิญญาณและก็ตัวตนของแต่ละฝ่ายนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ในช่วงนี้จะมีฝ่ายหนึ่งที่วิ่งหนีและอีกฝ่ายไล่ตามค่ะ ซึ่งก็อาจจะเกิดบาดแผลภายในหรือว่ายังไม่พร้อมที่จะเผชิญกับความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากขนาดนั้นได้ค่ะ สิ่งที่คุณควรทำในช่วงแยกจากนะคะ อันดับแรกเลยคุณจะต้องโฟกัสไปที่การเยียวยาตัวเองค่ะ ทำงานกับบาดแผลในอดีตหรือว่าสิ่งที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาค่ะ ฝึกให้อภัยตัวเองและเรื่องราวในอดีตค่ะ อย่าไปฝังใจกับอดีตที่ผ่านมา ให้คุณเรียนรู้ที่จะรักตัวเองอย่างแท้จริง รักตัวเองให้เป็นค่ะในช่วงนี้โฟกัสตัวเองเป็นหลักเลย ไม่ว่าเราอยากทำอะไร สิ่งที่เราอยากจะทำหรือสิ่งที่เราต้องการ อันไหนที่ทำให้เรามีความสุข และเป็นสิ่ง เป็นสิ่งที่ดีต่อตัวเราให้เราให้คุณทำได้เลยค่ะ หยุดไล่ตามค่ะ ปล่อยให้เขาหรือว่าเธอมีพื้นที่ของตัวเองค่ะ เพราะความรักที่แท้จริงไม่มีการบังคับค่ะ ความเงียบในช่วงนี้นะคะ จะมีพลังงานในการสร้างการเติบโตมากกว่าการยื้อค่ะ หยุดและหลีกเลี่ยงในการยื้อเขาค่ะ หันกลับมารักและโฟกัสตัวเอง อันนี้คือสิ่งสำคัญบนเส้นทางนี้ค่ะ พัฒนาตัวเอง คุณอาจจะสนใจเรื่องจิตวิญญาณ การทำสมาธิ หรือว่าการยกระดับจิตสำนึกค่ะ คุณอาจจะค้นหาจุดหมายในชีวิตที่ไม่เกี่ยวกับ twinflame เป็นจุดหมายสำหรับตัวคุณเองโดยเฉพาะอะค่ะ สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ คุณจะต้องเชื่อมั่นในกระบวนการค่ะ ความสัมพันธ์แบบ twinflame นะคะ ไม่เหมือนกับรักทั่วไปค่ะ มันคือกระจกเงาที่สะท้อนสิ่งที่คุณต้องรู้จักในตัวเองค่ะ การแยกจากกันเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางแต่ยังไม่ใช่จุดจบ ในส่วนที่ในช่วงระยะเวลาในการแยกกันคือ แยกเพื่อไปเติบโตค่ะ และเยียวยาตัวเองในจุดที่เรายังมีปมหรือบาดแผลในใจ ให้เราปล่อยวางในสิ่งนั้นให้ได้หมดในทุกด้านในชีวิตของเราอะค่ะ เส้นทางของ twinflame อาจจะดูยากนะคะ แต่ใครที่ได้เจอ twinflame แล้วคุณสามารถทำได้ค่ะ แต่มันอาจจะต้องใช้เวลาสักพักอะค่ะ แต่ไม่ต้องกลัวหรือเป็นกังวลไปนะคะ ทุกคู่ทุกคนจะสามารถผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนค่ะ